สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเบาะรองนั่งน่ารักน่ารักกันค่ะ ช่วงนี้ปอยทำงานอยู่ที่บ้านตลอดเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะค่ะ พอนั่งไปนานๆบางทีก็เริ่มเมื่อยนะคะปอยก็เลยสั่งเบาะรองนั่งนุ่มๆแบบนี้มาค่ะ นี่ค่ะ เป็นเบาะรูปยูนิคอร์นสีชมพูน่ารักมากเลยนะคะ เบาะอันนี้ปอยสั่งมาจาก shopee ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ สิ่งที่ได้มาก็จะมีตัวเบาะอันนี้ค่ะ ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ด้านล่างจะมีเป็นปุ่มยางเล็กๆสำหรับการลื่นค่ะ เวลาเราวางเบาะไว้ที่เก้าอี้เนี่ยเบาะก็จะได้ไม่เลื่อนหล่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ได้มาก็จะเป็นหมอนอันนี้ค่ะ เป็นหมอนเอาไว้สำหรับติดเสริมนะคะ ตรงนี้จะมีกระดุมอยู่ค่ะ แล้วก็ที่ตัวหมอนจะมียางยืดสำหรับเกี่ยวนะคะ ถ้าเราอยากจะติดหมอนเสริมไปก็เอายางยืดติดกับตัวกระดุมค่ะ นี่ค่ะ เกี่ยวไว้แบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็ได้หมอนหนุนเสริมเพิ่มความนุ่มแล้วค่ะ จะวางไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้ค่ะ ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ที่ด้านหลังของเบาะนะคะ จะมีริบบิ้นสำหรับผูกติดกับพนักของเก้าอี้ค่ะ แต่เก้าอี้ตัวนี้ปอยไม่มีที่ผูกติดนะคะ ก็จะเอาไว้ผูกติดกับขาเก้าอี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองผูกให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เอาริบบิ้นอันนี้ผูกติดไว้กับขาเก้าอี้แบบนี้ก็ได้นะคะ ช่วยยึดเบาะให้ติดกับเก้าอี้แน่นมากขึ้นค่ะ ผูกไว้ทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเบาะอันนี้นอกจากจะช่วยให้นั่งสบายขึ้นแล้ว ก็ยังทำให้เก้าอี้ดูน่ารักขึ้นด้วยนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ